Test ไมค์ test test 1 2 1 2 1สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่ True Fashion Island นะครับก็วันนี้เรามารับเครื่อง iPhone Pro 15 Pro Max นะครับ เดี๋ยววันนี้คนเยอะมากเลยผมจะถ่ายไงให้ไม่ติด PDPA ก่อนนะฮะก็
ลูกค้า
โคตรยากเลยนะ ฮะสำหรับ
Pro Max เหลือ 52,000
การถ่ายปีนี้เนื่องจาก True Sphere ที่ The Mall บางกะปิตอนนี้ The Mall บางกะปิปิดนะครับปิดปรับปรุงนะครับผมเลยต้องมารับเครื่องที่ Fashion Island นะครับก็เป็น True เหมือนกันแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามารับเครื่องจองไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เวลา 11 โมงกว่าโอเคค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงแต่เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเขามาอยู่ที่หลบมุมไม่งั้นเดี๋ยว PDPA จะโดนนะฮะก็วันนี้อยู่กับน้องอะไรเอ่ย
ณัฐพลครับผม
น้องณัฐพลชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหม
น้องเต้ยครับ
ฮะ
น้องเต้ยค่ะน้องเต้ย
น้องเต้ยโอเคครูเต้ยครูเต้ยมา วันนี้ถ้าเกิดจบที่เครื่องจบที่ตรงนี้มันคือจะต่อที่1ต่อที่ 2 3แล้วจบ
สองสาม ที่ให้ได้ ครับ
ไอต่อที่4คุณต้องไปทำเองที่บ้านหรือว่า
เป็นต่อเลขใหม่อ่ะไม่ชัดเจนอ่ะ
ก็คือ คุณไปติดต่อกรุงศรีเอามัน process นี้
ต้องถามก่อนใช่
มันไม่ได้อยู่ที่ True แล้ว
ครับผม
โอเค
อ่า
งั้นตามนั้นเราใช้วันนี้เราจะใช้เป็นกรุงศรีนะฮะ
ต้น
มาเราจะเริ่มแกะเครื่องกันละ
ครับผม
โอเค iPhone15proMax Bluetitanium นะครับ โคตรสวยเลย จับครั้งแรกก่อนเลยคือแม่งไม่บาดมือแล้วตอนนี้ แม่งมนหมดเลยโอเคจับง่ายนะครับ มาเปิดเลย
โอเค
ครับผม
ตอนนี้จะเป็นประกันซอฟต์แวร์ของ Apple 1 ปี ไม่มีประกันจอแตกหน้าจอแตกไม่มีประกันหน้าร้าน 7 วัน อันนี้เปิดแล้วเปลี่ยนไม่ได้ทุกกรณีนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเปิดเครื่องนะ
โอเค
เดี๋ยวเช็คกล้องครับผม
ลำดับแรกนะครับเซ็ตกล้อง
เช็คก็ดี ก็จะเป็นเสียง ลดเสียง
เพิ่มเสียง
เพิ่มเสียงครับ อันนี้คือปุ่ม action button action button action เนาะ
โอเคต่อไปเป็น Dead Pixel นะครับ
จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ Dead Pixel สังเกตหน้าจอว่าหน้าจอจะเป็นแบบไหน มีสีตำหนิ มีรอยขีดข่วนหรือว่ามีหน้าจอไม่เต็มหรือเปล่า มีจุดที่หน้าจอไหม
เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเปลี่ยนเป็นตัว Pro Max เนื่องจากกล้องแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ยอมใส่เลนส์ซูมให้ในตัวเล็กนะครับแล้วก็ปกติจะใช้ตัวเล็กเนื่องจากเราขับรถมือเดียวแล้วมันถือพิมพ์ได้นะครับแต่ว่านี้มันถือพิมพ์ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อนแต่เท่าที่ลองของเพื่อนมามันก็ได้อยู่นะ โอเค เมื่อกี้ผมรัวนะครับ เป็นการรัวแล้วก็สวิชเลนรัวสวิชเลนนะครับ แล้วก็ ดูว่า lag ไหม ซึ่งเมื่อกี้ lag ตอน คูณ 5 นะ ต่อไปเป็น test วิดีโอปึ๊บ กล้องหน้า 1 2โอเค เช็คลำโพงครับจอ
ด้านล่างสุด shutdown ครับ
ทำไมเราต้องปิด
ก็อันนี้เดี๋ยวต้องเก็บไว้ด้านหลังก่อนลูกค้าชำระเสร็จแล้วจะได้เครื่อง
อ๋อ
อันนี้บัตรคิวแต่นั่งรอด้านหน้า อันนี้เรียบร้อยครับ
โอเค คือเช็คเครื่องเสร็จแล้วยังไม่ได้ตังค์ยังไม่จ่าย
ครับ
ปิดเครื่องก่อน เก็บ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ รับเครื่องมาเสร็จ นี่แหละประเด็นคือ trade-in คือเราจะทำ trade-in หลังจากรับเครื่องไปแล้ว เพราะการ trade-in ของปีนี้นะครับ ก็คือจะไม่ได้เอาตัว ยอดที่ได้จาก trade-in เข้ามาหักลบตัวเครื่อง เขาจะ trade-in และให้เราเป็นเงินสด เหมือนเราไปขายเครื่องข้างนอกเองเลยว่าได้เงินสดมาเท่านี้นะครับ แล้วก็เอาไปซับเอาเอง ซึ่งข้อเสียของมันคือพอเราไม่ได้ trade-in เอาตัวยอด trade-in อะไปหักลดราคาตัวเครื่องปุ๊บ การใช้ point บัตรเครดิตอะ มันต้องใช้ point เยอะมากเพื่อที่จะถมให้เท่าตัวเครื่อง iPhone เนี่ยราคา 50,000 กว่าเราต้องถึง 50,000 point ซึ่งถ้าปกติแล้วเราใช้ตัว trade-in เข้ามาหักปุ๊บเนี่ย 50,000 สมมติ trade-in ได้ 20,000 มันก็จะเหลือ point แค่ 30,000 ที่เราจะต้องใช้ถูกไหมกลายเป็นว่าตอนนี้เราต้องใช้ point ถึง 50,000 นะเพราะมันใช้ point เท่าราคาตัวเครื่อง นะครับ ก็จะเสียนี้ข้อที่ 1 เสียไปนะครับ ส่วนที่ 2 คือ part ของ True Point True Point ที่เราเก็บมา <laughs> ไม่รู้ใช้ทำอะไร ไม่รู้คนอื่นจะใช้แต่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ True Point ก็ไม่สามารถเอามาหักลดราคาตัวเครื่องได้ในปีนี้ เท่ากับว่าตอนนี้ที่เราจะหักลดราคาตัวเครื่องได้คือ 1 เราเอาตัว 5,000 บาท 5,000 กว่าบาทที่จองในเว็บไปมาหักลดตัวเครื่อง 2 คือหักลดตรงบัตรตรงค่าโปรโมชั่น โปรโมชั่นที่เราเลือกก็จะมีผลต่อส่วนลด พอหักส่วนลดตรงนั้นเสร็จปุ๊บจะเป็นยอดเน็ต ยอดเน็ตเนี้ยแหละจะเอาใช้มาเป็น point base ว่าเราจะเอาไปใช้หัก point ในบัตรเครดิตเท่าไหร่นะครับ กลายเป็นว่าปีนี้นะครับน่าเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถทำคอนเทนต์ที่จะหักลดได้มากที่สุด หรือว่าเราจะจ่ายเงินให้น้อยที่สุดเหมือนปีก่อนๆหน้าตอน iPhone 11 12 13 ที่เราทำมานะครับ ถามว่าดีกับทาง True ดีกับทางระบบมากขึ้นไหมดีกว่านะครับดูรู้สึกว่ามันไม่วุ่นวาย แล้วก็ระบบ Error เนี่ยมันจะน้อยลง แต่กลายเป็นว่ารูมเพดานของส่วนลดถูก limit ถูกกดไว้นะครับ ก็คือกลายว่าเราใช้ส่วนลดหรือ option ต่างๆ นานาที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้
บริการที่ Service Zone
18 ถึงจะเพิ่มโปร
จะปิดไม่เป็นไรนะครับ
โอเคครับ ก็รับเครื่องเรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องมาแล้วนี่ iPhone15 proMax นะครับ นี่น้องเขาบริการอย่างดี โอเค เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบจริงนะครับ หลังจากรับเครื่องมาแล้วนะครับ ก็มาตรง part อีกมุมนึงเป็นตัว Trade In นะครับ ก็วันนี้อยู่กับพี่อะไรเอ่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วุฒินะพี่วุฒิเป็นเจ้าหน้าที่ของการ Trade-in นะครับ ก็เดี๋ยวลำดับแรกพอมาถึงปุ๊บจะมีตัวนี้ ให้เราสแกน QR code โหลดแอปนะครับ แอปตัวนี้ก็คือจะเป็นแอปตรวจเช็คเครื่อง
ใช่ครับ
นะโอเคก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวเครื่องจะทำการ
คน
run นะครับ เพื่อดูว่า เครื่องเราเนี่ยมีความเสียหายมีอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีอะไรเสื่อมแบตเสื่อมหรือเปล่า เสื่อมแน่นอนเครื่องกู โอเค หลังจากที่เรา run diagnose ของตัวอะไรด็อกเตอร์อะไรเมื่อกี้แอปเมื่อกี้นะครับ มันก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ว่าเช็คทุกอย่างนะครับ แล้วทั้งไมค์ทั้งอะไรทุกอย่าง แล้วก็พอมัน run ออกมา มันจะมี report ออกมา พี่เขาถ่าย report ส่งไป แล้วก็ตอนนี้กำลังเช็คตัวเครื่องภายนอกอยู่นะครับ หลอนเลยไหมครับ
แต่
ปีเดียว
ไม่เป็นไรครับนี่ก็โอเคอยู่ครับ
เอาถือว่าดีอยู่เหรอ
ครับ
มันต้องต่ำกว่าเท่าไหร่พี่มันถึงจะ
ต่ำกว่า80
โอ้โห เกือบแล้ว 84 โอเค ถือว่าเป็นสภาพนางฟ้า feel แฟนอยู่ครับ feel แฟนอยู่
35,000แล้วกันนะสนิทกัน เดี๋ยวเลี้ยงเหล้า
น่าจะได้
ได้เหรอ
เดี๋ยวต้องรอครับประเมินครับ
เอา โอเค โอเค
รีแบนหนึ่งปะ โอเค run เสร็จแล้วนะครับ ได้ข้อมูลมาแล้ว 24,925 บาทนะครับ ก็อันนี้คือราคา trade-in ของตัว iPhone 14 Pro 512 อ่ะ สภาพนางฟ้า feel แฟนได้ 24,900 900 ประมาณ 25,000 อ่ะขี้เกียจจำ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นการ trade โดยการถ้าเกิดเราโอเค พี่เขาจะเอาเครื่องไปเลยล้างเครื่องเราเอาเครื่องไปเลยนะครับ แล้วเขาจะโอนเงินสดให้เราภายใน
5 นาที
5 นาที 5 นาทีได้ตังค์เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองไปเดินล่อตามตู้นี้ก่อนนะฮะเขาบอกให้เวลาผม 1 วัน <laughs> ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวไปทำเช็คราคาตู้ว่าเขาให้เท่าไหร่ ถ้าเกิดมันราคามันได้ใครมากกว่าเราก็จะปล่อยกับอันนั้นเนาะโอเค ขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาเครื่องไปติดฟิล์มแล้วก็ติดเคสก่อนนะครับ มาที่ร้านเดิมเลย อะไร มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนไหนเครื่องไหนโชว์ดิ
เครื่องของหนูอะเหรอ นี่ไง
นี่นี่นี่ฮัลโหลสวัสดีครับ
ปิดหน้า
ปิดหน้า ปิดหน้ายังไม่แต่งหน้า
เขินเขิน
โอเค นี่คือสีอะไรนะ
สีธรรมชาติสี natural ค่ะ
อ๋อ นี่ ซึ่งติดเคสเรียบร้อยแล้ว เหลือโดนแน่ๆ นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย โอเคก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับนี่ iPhone15proMax นะครับ เราจะขยายใหญ่แล้วรอบนี้นะครับ ก็ฟิล์มเราเลือกใช้ Everman นะ ตัวนี้ Everman แล้วก็เคส Skinarma เหมือนเดิมนะครับ ก็แต่ว่ารอบนี้เขามีเป็นสีน้ำเงิน เฮ้ยโหมองแบบยังไม่ใส่อะสวยมากเลยอะ ในกล้องอาจจะยังแบบ อ่ะซูม เดี๋ยวใส่แล้วน่าจะ work เพราะว่าขนาดมองข้างนอกยังแบบสวยเลยนะ แล้วก็เรียบๆนะครับ มี MagSafe นะ โอเค แล้วนี่นะครับก็ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ นี่ให้ดูข้างหลัง ข้างหลังติดเป็นฟิล์มด้านเนาะอันนี้ ใช่ไหมด้านปะ
ใช่
โอเคด้าน ก็เหมือนเดิมนะครับ Apple ก็จะหายไปนิดๆ เราก็ต้องหาเหลี่ยมนิดหน่อยนะฮะถ้าเราติดฟิล์ม แต่ก็เหมือนเดิมยังไงเราก็ติด morph ทับอยู่แล้ว ไม่มีทางเห็นอยู่แล้วครับ ทั้งสีตัวเครื่องทั้งอะไรก็ไม่รู้จะซื้อสีนี้มาทำไมนะฮะซื้อไปก็ใส่เคสแล้วก็ติด morph นะครับอ๋อจะเห็นตรงกล้องนี่ตรงนี้ว่าเป็นน้ำเงินนิดๆนะครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเข้ามาดูก่อนได้จ้า
โอเคเสร็จแล้วเหรอ
สวยเลย
เร็วมาก ดูโห นี่โคตรเท่ MagSafe ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ข้อต้องบอกว่าข้อดีของตัวเคส Skinarma นะครับ ผมชอบเพราะว่า in detail เขานะครับ คุณดูตรงขอบ เห็นไหมนี่ ตรงขอบเขาจะมีสันขึ้นมานะครับ เวลาเราตั้งก็คือมันจะไม่ติดไปกับตัวพื้น เพราะฉะนั้นกระจกตรงนี้จะไม่เป็นรอย แล้วตรงกล้องตรงนี้นะครับ ก็จะมีสันขึ้นมา กล้องไม่โดนอยู่แล้วนะ ให้ดูเหลี่ยมนี้ ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีไอ้ตรงขอบซ้ายขวานะครับ ก็จะมีตัว bumper นะครับ bumper เพื่อการกระแทกไม่ว่าจะตกเหลี่ยมไหนนะครับนี่ไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนนะครับ ก็ไม่มีการกระแทก ต้องบอกว่าใช้มาแล้ว 2 อันนะฮะเคส Skinarma ในเครื่องของ iPhone 14 Pro ไม่มีรอยเลยแกะมาสภาพนางฟ้ามากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูประมาณนี้ และอันนี้นะครับก็เป็นสีอีกอันหนึ่งที่ฮิตนะครับ ก็คือสีไทเทเนียมธรรมชาตินะครับ นี่ของคุณเมย์เจ้าของร้านนะเขาใช้สีนี้ เราตกลงกันไปแล้วเนาะว่าเราจะซื้อคนละสี
ใช่ใช่
จริงๆแล้วก็เปล่าหรอกจริงๆแล้วก็ชอบคนละสีแล้วแหละ อยู่ดีๆมีผู้หญิงขอเบอร์ คนนี้
君の虜になってしまえばきっと。
เขาขอชื่อกับขอเบอร์ ไม่ใช่นะ ก็คือข้อดีนะครับของร้าน UNI You and Me <laughs> ปิ้งย่างแล้ว <laughs> ปิ้งย่าง You and Me ตั้งใจเมื่อกี้มุกก็ตั้งใจให้แก้ไง ข้อดีของร้าน You and Me นะครับ ก็คือนี่เราก็สามารถใส่ชื่อใส่เบอร์โทรให้เขาเก็บเป็น member ไว้ได้นะครับ เพื่อจะดูว่าประกันเนาะประกันฟิล์มเวลาฟิล์มเราแตกมาบางทีถ้าเกิดบางคนเก็บตัว member ไว้เองเก็บอะไรพวกนี้เก็บกล่องเลยบางทีหายหาไม่เจอ ถ้ามาร้านนี้ขายของแล้วครับจุดนี้นะครับ ถ้ามาร้านนี้ก็คือเขาจะมี member ให้เราเรามีเบอร์โทรกับชื่อไว้ให้เขานะครับ พอฟิล์มแตกปุ๊บกลับเข้ามาไม่ต้องหาใบอะไรเลย เราบอกแค่ชื่อเบอร์โทรเรานะครับ ประมาณนี้นะนี่ของเอเบอร์เมนนะโอเคเดี๋ยวผมให้ชื่อก่อนสุดท้ายก็มีผู้หญิงขอเบอร์วันนี้ โอเคทุกคนก็หลังจากใส่เคสเสร็จแล้วนะครับ ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ตัว 15 Pro Max Titanium Blue นะครับ ทีนี้เลยเทียบ 14 Pro Max ใส่เคส ใส่ติดฟิล์มเหมือนกันนะ กลายเป็นว่าโหแม่งโคตรเบาเลยตัวเนี้ย เบาหวิวเลยอะเนี่ยน้ำหนักมือแบบ วัดได้เลยอะแต่ที่พีคกว่าก็คือมันเบากว่าเครื่องเดิมที่เป็น 14 Pro เนาะ เนี่ย นี่คือเคสยี่ห้อเดียวกัน ฟิล์มยี่ห้อเดียวกันเหมือนกันหมดนะครับ เบาจริงเบาจริง อันนี้ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับ ก็คงไม่ลำบากในการเล่นละมือเดียว นิ้วก้อยเราก็จะไม่เมื่อยล้านะฮะเพราะนิ้วก้อยมันจะเป็นนิ้วเดียวที่เป็นฐานในการเล่นมือเดียวอยู่เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่แล้วก็ transfer ข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะขายเครื่องเก่าที่ไหนมาดูกันราคา วันนี้ตั้ง station อยู่ที่นี่แหละ ไม่ไปไหนละ ได้ไหมสั่งข้าวมากินไหม
อยู่ที่ You&Me เดี๋ยวมีข้าวมีน้ำเลี้ยงเลยค่ะ
อยู่ที่ U and I นะครับวันนี้ <laughs> You and me You and me <laughs> ทุกคนอย่าลืมรับเครื่องแล้ว ถ้าเป็น eSIM ให้เจ้าหน้าที่ย้ายเครื่องให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่กลับไปบ้านแล้วเฮ้ย ซิม eject ออกมาไม่มีซิมนะฮะเราก็ลืมตัวไปนะครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเซ็นด้านนี้แล้ว
อ๋อเซ็นตรงนี้เลย โอเค ใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีด้วยซ้ำแป๊บเดียวเร็วมากนะครับ น้องอะไรครับ
น้องป๊อปนะคะ
น้องป๊อปครับโอเคขอบคุณน้องป๊อปมากเอ้ยอย่าลืมเอาบัตรประชาชนมาทำด้วยนะ โอเคขอบคุณมากครับ True ขอบคุณครับ ก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับจาก True นะครับ ก็ติดฟิล์มแล้วติดเคสแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมเปลี่ยน eSIM ด้วยนะ ทีนี้ต่อไป ภารกิจสุดท้ายคือเราย้ายข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เทรดเครื่อง วันนี้เราจะเทรดจบที่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเพราะผมต้องหาก่อนว่าแถวเนี้ยมันมีร้านไหนให้ราคาดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ยืนพื้นอยู่ที่ 25,000 ราคาใน Facebook Marketplace ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 นิดๆ 32,000 33,000 แล้วแต่คนซื้อเนาะตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 30,000 34,000 ประมาณนี้ ต้องเดี๋ยวลดราคาดูนะครับ แต่อยากให้จบภายในวันนี้ เราจะได้จบคลิปภายในวันนี้ทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ว่าต้องขอโทษจริงๆ เนื่องจากการเก็บ footage หยุดไปหยุดชะงักไปหลังจากที่เรากำลังถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็มีเหตุนิดหน่อยครับ พอดี มีรุ่นพี่โทรมาบอกว่าเอ้ยมีเพื่อนอยากจะซื้อมือถือเครื่องที่เราลงไปก็คือ iPhone 14 Pro 512 GB สีม่วงนะครับ ตั้งไว้ที่ 34,000ฮะใน Facebook Marketplace นะครับ แต่ว่า เขาขอลดก็เลย อ่ะนี่แบตมันเหลือ 84 แล้วด้วยครับ ก็เลยโอเคอยากให้เขาเอาเงินส่วนลดนั้นไปเปลี่ยนแบตละกัน ก็เปลี่ยนแบตของ Apple ก็ประมาณ 3,800 ประมาณนี้นะครับ ก็เลยลดให้เหลือ 30,000ถ้วนอ่ะก็เลยเอาไป ส่งมอบให้กันเรียบร้อยเช็คเครื่องเรียบร้อยนะครับ มีประเด็นหนึ่งครับ ก็หลังจากที่ส่งมอบเสร็จปุ๊บ ก็ตอนนี้ใน Facebook ก็คือเป็นไวรัลนิดนึงก็คือการโอนย้ายข้อมูลระหว่างเครื่องเก่ากับเครื่องใหม่นะครับ เนื่องจาก iOS มันเป็น iOS 17.0 17.1.0.1 แล้วก็ 17.0.2 ออกมาติดกันเลยนะครับ ซึ่ง iPhone 15 Pro ก็จะเป็น 17.0.2 แล้ว iPhone ทั่วไปจะเป็น 17.0.1 ซึ่งมันออกมาใกล้กับ 17.0 มาก บางเครื่องยังไม่ทันอัปเดต พอมีการโยนข้อมูลให้กันนะครับ ก็เกิดอาการค้างครับ เครื่องน็อกนะครับ ก็ให้เป็นข้อมูลนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครจะย้ายข้อมูลระหว่าง iPhone ลองดู iOS ให้มันตรงกันก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ มาสรุปกันนะครับว่า iPhone 15 Pro Max 512 GB นะครับ สี Bluetitanium ตัวนี้นะครับ เราสุดท้ายเราจบมาที่เท่าไหร่นะครับ เพิ่มเงินไปเท่าไหร่หลังจากที่เราหักลบกบหนี้กันครบทุกอย่างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 57,900 บาทนะครับ จองก่อนที่รูดบัตรเครดิตไปนะครับ 5,350 บาท ตัวนี้ไม่ได้เป็นส่วนลดนะ เราแค่รูดบัตรเพื่อจองไปก่อนนะครับ แต่ว่ามันตัดยอดออกไป และต่อมานะครับ 6,200 บาท อันนี้เป็นส่วนลดของทาง True นะครับ เนื่องจากเราผูกแพ็กเกจกับเขา 1 ปีนะครับ อันนี้จะเป็นโปร 1,000 กว่าบาท รวม VAT แล้วประมาณ 1,200 นะครับต่อเดือน เพราะอันนี้ผมใช้โปรประมาณนี้อยู่แล้วทุกเดือนนะครับ เน็ตราคาเครื่องตอนออกจากศูนย์นะครับ จะอยู่ที่ 46,350 บาทนะครับ อันนี้คือเน็ตต่อจากศูนย์ ซึ่ง ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับ ว่าเพดานมันถูก limit ถูกอะไร แต่ว่าก็มาดูอีกทีนึง เดี๋ยวขึ้นให้ดู เนื่องจากเราใช้โปรของบัตรกรุงศรีนะครับ บัตรกรุงศรีเบื้องต้นต่อแรกมันเขาให้ส่วนผ่อน 0% 10 เดือน ต่อที่ 2 ก็คือได้รับเครดิตเงินคืนนะครับ ก็ range ของเราเนี่ยอยู่ที่ 45,000 ถึง 49,000 ก็เลยจะได้ส่วนลด 1,300 บาทนะครับ ต่อที่ 3 เอา point ในบัตรเครดิตแลกส่วนลดเพิ่มขึ้นให้สูงสุด 12%นะครับ limit point ไว้ที่ 30,000 point 30,000 point ใช้ 12% ของ 30,000 point นั่นก็คือ 3,600 บาทนะครับ ต่อที่ 4 ก็จะมีส่วนลดเครื่องเก่าแลกใหม่ของกรุงศรีนี่แหละ มี 4 ต่อนะครับ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 555 บาทนะครับเสร็จรวมมาแล้ว ก็จะเหลือ 10,895 บาทครับผม และผมขายตัว iPhone 14 Pro ไปในราคา 30,000 บาทนะครับ มันก็เลยจะเหลือยอดทั้งหมด diff กันทั้งหมดนะครับ 1895 บาท ก็ตกประมาณ 11,000 บาท แต่อย่าลืมว่ายอดจองเราไม่ใช่ส่วนลดเนาะ ก็ต้องเอา 11,000 บาทเนี่ยไปบวกอีก 5,300 ก็รวมเบ็ดเสร็จประมาณ 16,000 นะครับในการเปลี่ยนจาก iPhone 14 Pro 512 GB เป็น 15 Pro Max 512 GB เท่าเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปค่อนข้างยาวขออภัยนิดนึง มันเป็นการเขาเรียกว่า process ในการทำส่วนลดหรือต่างๆนะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับในปีนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย